พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบสาม ของเทศกาลธรรมดา แล้วก็มีอาหารฝ่ายจิตอยู่สามบท เช่นเคยนะครับพี่น้อง บทที่หนึ่งนั้น พูดถึงความเป็นความตาย ใน หนังสือ วิชายานั้นก็บอกว่า พระเป็นเจ้าไม่ได้ทรงสร้างความตาย ใช่ และพระองค์ไม่พอพระทัยในความตายด้วย พระองค์เป็นพระเจ้าของผู้เป็น และไม่ใช่ของผู้ตาย ความตายเป็นผลงานของปีศาจ ที่นำมาให้มนุษย์โลก ในความเป็นจริงแล้วพี่น้องที่รัก คนในโลกนั้น มีประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคน แล้วก็มีการตายกันทุกวัน อันนี้ไม่ได้พูดถึงโควิดนะครับ ตายธรรมดาเนี่ยวันหนึ่งประมาณ แสนห้าหมื่น คน ทั่วโลกนะครับ เราจึงมองเห็นว่า ความตายนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์ ได้ทำบาปผิดต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นความตายจึงเป็นประตูนำไปสู่ชีวิตใหม่ และชีวิตใหม่นั้นก็เป็นชีวิตที่เราอยู่กับพระเป็นเจ้า ถ้ามองในแง่นี้เราจะเห็นว่าความตายไม่น่ากลัวใช่ไหมครับพี่น้อง ส่วนบทอ่านที่สองนั้นนักบุญเปาโลบอกให้คริสตชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยใจกว้าง ในเรื่องการกินอยู่ พวกเราก็มี ฐานะต่างกัน มีอาชีพต่างกันรายได้ต่างกัน แต่ถ้าเราคิดว่า เราอยู่ในเรือลำเดียวกันเนี่ย ถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระเป็นเจ้าก็จะช่วยเรา ถ้าเราช่วยคนอื่น น้อยนิดหรือมากแต่ถ้าพระเป็นเจ้าช่วยเรา ตอบแทนนั้นพระองค์จะช่วยให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็สอดคล้องกับบทอ่านที่หนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นความตายเหมือนกัน เราเห็นพระเยซูเจ้ารักษาลูกสาวของหัวหน้าศาลธรรมชื่อแยรัส เขามาหาพระองค์ กราบลงที่พระบาท พร่ำวิงวอนว่า ลูกสาวของเขานั้นน่ะกำลังจะสิ้นใจ เขาขอเชิญพระเยซูเจ้าไปปกพระหัตถ์ เพื่อให้ลูกสาวของเขาหายและมีชีวิต จากนั้นไม่นานก็มีคนมาบอกว่า นี่อย่าไปรบกวนพระเยซูเจ้าเลย ลูกสาวของเขาตายแล้ว ดังนั้นจึงไม่ต้องรบกวนพระเยซูเจ้าอีก พระเยซูเจ้าตรัสกับบิดาว่า อย่ากลัวเลยนะ อย่ากลัวเลย จงมีความเชื่อไว้เถิด แล้วพระองค์ก็เดินไปที่บ้านของเขา เมื่อถึงบ้าน พระองค์ก็พาเปโตร ยาโกเบและโยฮันสามคนเท่านั้นที่ขึ้นไปบนห้อง และพระองค์ก็ไล่คนที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญออกจากห้อง และพระองค์จับมือเด็กตรัสว่า หนูเอ๋ย เราสั่งเจ้าให้ลุกขึ้น เด็กก็ลุกขึ้นทันที พระวรสารบอกว่าอายุสิบสองปี และพระเยซูเจ้าก็บอกให้บิดามารดาเอาอาหารมาให้เด็กกิน สิ่งที่จำเป็นที่สุดเพื่อรับอัศจรรย์ก็คือความเชื่อในพระเจ้า อย่างที่เราเห็นหัวหน้าสารธรรมที่มอบความไว้วางใจทั้งหมดในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้าที่ให้ชีวิต พระองค์มาเพื่อฟื้นฟูชีวิตไปสู่ความสมบูรณ์ และพระองค์ทำลายบาปและความตาย โดยการสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพ พระองค์ส่งพระจิตเจ้ามาให้เรา ทุกวันนี้เราก็ได้รับอยู่นะครับ และพระองค์ก็นำชีวิตกลับมาจากความตายฝ่ายวิญญาณของหลายๆคนที่ไปสารภาพบาปกับคืนดีกับพระเป็นเจ้า ชีวิตเขาที่ตายไปแล้วนั้นเขาก็กลับมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง สรุปในวันนี้ก็คือว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แห่งความหวังว่าในชีวิตของเราที่เดินทางผ่านโลกนี้ ซึ่งเราก็รู้ว่าเราที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วนั้นเป็นประชากรไม่ใช่ของโลก แต่เป็นประชากรสวรรค์ และเรากำลังเดินทางผ่านโลกนี้ไปสู่พระเป็นเจ้า เราจึงไม่มีความกลัวว่ามีการเกิดจะมีชีวิตหน้าหรือเปล่า จะมีพระเป็นเจ้าหรือเปล่า หรือจะมีชีวิตนิรันดรหรือเปล่า เราไม่สงสัยในเรื่องนี้ก็เพราะว่าเราเรียนมาแล้วจากองค์พระเยซูเจ้าว่าพระองค์เป็นหนทางความจริงและชีวิต และพระองค์ก็บอกว่าใครที่เดินตามหลังพระองค์ไปก็จะมีความรอด ดังนั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนจงได้รับความรอดทุกๆคนนะครับ เป็นต้นในตอนนี้ก็ขอให้แคล้วจากภัยพิบัติที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ทั่วหน้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ